เปิดคำทำนาย นอสตราดามุส สองพันยี่สิบสาม เปลวเพลิงเหนือพระราชวัง และมหันตภัยบนดาวอังคาร คาดการณ์ถึงอนาคตอีก สามร้อยหกสิบห้า วันข้างหน้า ว่าหนักแล้ว สองพันยี่สิบสาม จะมีอะไรมาซ้ำเติมอีก คงไม่มีใครตอบได้แน่ชัด รวมคำทำนายของแพทย์และนักพยากรณ์ชื่อดัง นอสตราดามุส เผยแพร่เมื่อปี หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นบทกวีเปรียบเปรยสั้นๆ สี่บรรทัด ทั้งหมด เก้าร้อยสี่สิบสอง บท แบ่งช่วงเวลาเป็น สิบ ศตวรรษ ที่ผ่านมา การตีความบทกวีของนอสตราดามุส เป็นคำทำนายและคำเตือนถึงเหตุการณ์สำคัญของโลก กลายเป็นจริงหลายเรื่อง เช่นไฟไหม้ครั้งใหญ่ที่ลอนดอน ปฏิวัติฝรั่งเศส การเกิดขึ้นของฮิตเลอร์และนโปเลียน การจากไปของจอห์นเอฟเคนเนดี ระเบิดนิวเคลียร์ที่ฮิโรชิมา และนางาซากิ และการก่อการร้าย เก้าทับสิบเอ็ด อย่างไรก็ตาม คำทำนายของนอสตราดามุสที่พูดถึงกันทุกปี ล้วนมาจากการตีความจากคำบรรยายกว้างๆ ของต้นฉบับที่เล่นใหญ่ แฟนตาซี และมีสีสัน สามารถจับเหตุการณ์ต่างๆ ไปสวมทับทำได้ง่าย และคำทำนายของนอสตราดามุส ก็มักถูกนำมาเทียบเคียง ก็ต่อเมื่อเกิดเหตุการณ์นั้นไปแล้ว และนี่คือการตีความและสรุปเนื้อหาจากบรรดาผู้ศึกษาคำทำนายของนอสตราดามุสที่เชื่อกันว่าสิ่งเหล่านี้มีความเป็นไปได้เหลือเกินที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสาม มหาสงครามครั้งใหญ่ ถ้าจะเอาให้ใกล้เคียงที่สุด ก็ยังน่าจะเป็นสงครามรัสเซียยูเครนที่อาจยืดเยื้อและขยายวงกว้างออกไป และหากเป็นแบบนั้น คงจะหนีไม่พ้นวลาดิเมียร์ปูติน มีการวิเคราะห์ว่าความขัดแย้งนี้อาจลุกลามไปจนถึงขั้นมีการใช้อาวุธนิวเคลียร์เหมือนปูตินเคยขู่ และหากรัสเซียเริ่มยิง ชาติมหาอำนาจอย่างสหรัฐ ก็อาจไม่สนกฎของนาโต้ย้ายเข้ามาเป็นคู่สงครามเสียเอง จนกลายเป็นสงครามโลกครั้งใหม่ หายนะของราชวงศ์ ไม่มีใครตีความชัดเจนว่าราชวงศ์ที่ว่านี้หมายถึงดินแดนไหน แต่ผู้ศึกษานอสตราดามุสก็คาดว่าที่ชัดเจนที่สุดก็คือปัญหาราชวงศ์อังกฤษในยุคกษัตริย์ชาที่สาม สื่อต่างประเทศอ้างถึงความไม่มั่นคงของสถาบัน และราชวงศ์อังกฤษ ว่าอาจจะมาจากซีรีส์สารคดี บันทึกความทรงจำของเจ้าชายแฮร์รี่ ที่ชื่อสแปรที่จะออกสู่ตลาด ในวันที่ สิบ มกราคม สองพันยี่สิบสาม ในสายตากลุ่มอนุรักษ์นิยมมองว่า จะมีความอันตรายต่อสถาบันไม่น้อยเพราะเรื่องราวบางอย่าง ที่ราชวงศ์อังกฤษไม่อยากให้ใครรับรู้ อาจถูกเปิดเผยจนชื่อเสียงและความน่าเชื่อถือถูกทำลาย หลังจากก่อนหน้านี้คดีล่วงละเมิดทางเพศของเจ้าชายแอนดรูก็สร้างรอยด่างพร้อยให้ราชวงศ์วินเซอร์อย่างมาก นอกจากนี้ยังมีการอ้างถึงคำทำนายจากโรสมิธหมอดูสายพลังจิตชาวออสเตรเลีย ที่บอกว่า พระเจ้าชาที่สามจะมีพระอาการประชวรหนักปี สองพันยี่สิบสาม ทำให้เจ้าชายวิลเลียมต้องขึ้นครองราชย์เร็วกว่าที่คิด คริสตศาสนาถูกท้าทาย หลังจากข่าวลือว่าโป๊ปฟรานซิสเตรียมยื่นจดหมายลาออกจากตำแหน่งประมุขแห่งคริสตจักรโรมันคาทอลิก ก็มีความเป็นไปได้ว่าคำทำนายข้อนี้มีเค้าความจริง และมีการตีความถึงขั้นว่าพระสันตะปาปาองค์ใหม่ที่จะมาแทนโป๊ปฟรานซิส จะทำให้ปรากฏเหตุการณ์ที่ทำให้ศาสนาจักรสั่นคลอน ปัจจุบันเรื่องที่น่าจะนำไปสู่ความเสื่อมของคริสตจักรโรมันคาทอลิก เห็นจะเป็นคดีล่วงละเมิดทางเพศเด็กหลายพันคดี เรื่องนี้น่าจะสร้างผลกระทบที่เป็นจริงได้ง่ายกว่าการปรากฏตัว ของศัตรูของพระคริสต์ ความอดอยากทวีความรุนแรง คำกล่าวของนอสตราดามุสที่ว่าการขาดแคลนอาหารรุนแรง จะทำให้มนุษย์กินกันเอง คงไม่ได้หมายความตรงตัวขนาดนั้นในปีนี้ อย่างไรก็ตามวิกฤตเศรษฐกิจและพลังงานในปีนี้ก็คงดำเนินต่อไป เหมือนที่เคยเป็นมาต่อเนื่อง ราคาสินค้ายังพุ่งสูง และตราบใดที่ความเหลื่อมล้ำยังคงอยู่ ช่องว่างคนรวยกับคนจนในหลายประเทศอย่างถ่างกว้าง ก็คงไม่แปลกถ้าภาวะอดอยากจะเกิดขึ้นและทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อย ภัยลึกลับจากดาวอังคาร เป็นเรื่องนอกโลกไปเสียแล้ว และที่เห็นว่าใกล้เคียงคำทำนายข้อนี้ที่สุด เห็นจะเป็น SpaceX ของอีลอน มัสก์ที่จะนำผู้คนรวยท่องเที่ยวอวกาศ และพาคนไปดาวอังคารให้ได้ ภายในปี สองพันยี่สิบหก ไปจนถึงสร้างอาณานิคมมนุษย์บนดาวอังคาร ซึ่งความฝันแบบนิยายวิทยาศาสตร์ที่ใกล้เป็นจริงนี้ อาจทำให้อันตรายบางอย่างบนดาวอังคารเผยโฉมหน้าออกมา หรือไม่รถสำรวจ ของนาซาที่ลงจอดบนดาวอังคารในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เพื่อค้นหาร่องรอยสิ่งมีชีวิต อาจพบอะไรบางอย่างก็ได้